ครับสวัสดีครับผมจุติประนมศรีจากวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบนะครับ จะนำเสนอโครงงาน ไอ ซี ที ในการใช้สื่อมา ใช้ประกอบการเรียนการสอนในวิชา นิวเมติกและไฮดรอลิกนะครับซึ่งเป็นแลบประลองทางด้านระดับปวส ของช่างยนต์นะครับ ลักษณะของ เก้า อี หรือว่าทักษะ ใน เก้า อี นั้นก็จะประกอบประกอบไปด้วยขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ Excite หมายความว่าเราพยายามทำให้เด็กเนี่ยตื่นเต้น นะครับในช่วงแรกของการเรียนก็คือตั้งโจทย์ปัญหาขึ้นมานะครับในส่วนที่สองก็คือ explore ก็คือสำรวจเพื่อเห็นปัญหานั้นเด็กก็จะเรียนรู้จากแฟ้มเอกสารที่เราเตรียมไว้เป็นคู่มือนะครับว่าสิ่งที่เราปัญหาที่ตั้งไว้นั้นน่ะมันควรจะใช้อะไรมาแก้ปัญหาแล้วเด็กก็จะค้นพบในขั้นตอนที่สามก็คือ explain ก็คือสร้างความรู้ด้วยตนเองโดยการเลือกใช้อุปกรณ์ นะครับที่จะมาใช้กับ lab จากนั้นก็จะเป็น exponent ก็คืออธิบายความรู้เพิ่มเติมในการออกแบบวงจร นะครับออกแบบวงจรเป็นการไกด์ให้เด็กนะครับ จากนั้น exploration ก็คือลักษณะของการสอนสาธิต ในขณะที่ผมสอนสาธิตผู้เรียนก็จะถ่ายคลิปวิดีโอ นะครับตรงไฮไลท์ของโปรแกรมนี้ก็คือเรื่องการถ่ายคลิปวิดีโอเพราะนักเรียนนักศึกษานั้นมีโทรศัพท์มือถือทุกคน นะอันนี้ก็ลักษณะของการสอนสาธิตแล้วก็จะมีผู้เรียนเนี่ยถ่ายคลิปวิดีโอนะครับจะเห็นเป็นโทรศัพท์มือถืออยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะสาธิตไป เรื่อยๆจนจบกระบวนการสาธิตผู้เรียนก็จะกลับไปที่แผงทดลองตนเองเพื่อทำการทดลองนะครับทีนี้เรามาดูไฮไลท์ตอนที่สอบปฏิบัติครับ เด็กจะมีการแข่งขันแล้วก็สนุกสนานตื่นเต้น นะครับเพราะต้องแข่งกันทีละคนในกลุ่มกลุ่มไหนทำได้เสร็จใช้เวลาน้อยที่สุดก็จะเป็นกลุ่มที่ชนะเลิศก็จะได้รับความชมเชยและก็ได้คะแนนที่สูงสุดแล้วจากนั้นเด็กก็ทดลองทำทีละคนทีละคนเพื่อให้ครบกระบวนการในกลุ่มสุดท้ายก็จะได้ผลงานออกมานะครับและสุดท้ายของกระบวนการก็คือ Extreme ก็คือเป็นการสอบแบบแข่งขันเพื่อหาทีมที่สุดยอด นะครับทีมที่สุดยอดก็หมายความว่าทีมไหนก็แล้วแต่ที่ทำกระบวนการเหล่านี้ทดลองเหล่านี้ให้จบทั้งสี่คนห้าคนในในกลุ่มของเขาใช้เวลาน้อยที่สุดก็จะถือว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดในลักษณะของ Extreme นะครับ